พี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทักทายพ่อแม่พี่น้องยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะพ้อกับภาดาพาแซ่บอีกแล้วค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อ พี่น้องกินข้าวแลงนำกันกับยายภาดา พาแซ่บเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกดรูปกระดิ่งกิ้งๆเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของยายภาดาที่ยายภาดาเฮ็ดลงไปเนาะค่ะเนาะ กับมื้อนี้เมนูนำเสนอก็มีแม่นอัน อิหยังล่ะนี่ เลียมือ ตำซั่วกุ้งสดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อยามมื้อแลง เพิ่มความอ้วนนำกันเนาะพี่น้อง แซ่บๆนำกันมาหยุม นำยายภาดาเด้อค่ะเด้อพุดะ เนาะค่ะเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างมาบัดทีนี้ ฆ่าเชื้อก่อนค่ะฆ่าเชื้อก่อนเนาะค่ะเนาะ เบาๆซอบๆเนาะค่ะเนาะ มา กินได้แล้วพี่น้องยายภาดา น้ำหวานค่ะน้ำหวาน แซ่บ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  มาเด้อค่ะพี่น้องป้องปายมามาค่ะ มาหยุม ตำซั่วกุ้งสดนำยายภาดาเนาะค่ะเนาะ อืม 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 อื่นจังรสคือเก่าแม่นบ่พี่น้อง มันก็ค่ะเด้อ ผักเคียงๆเฮาก็มี ปาปริก้าเนาะค่ะสลัด อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังมื้อค่ะเนี่ย คือภาษาเยอรมันแยกบ่รู้อะ แต่ว่า กรอบๆออกขมๆหวานๆเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ อืม อืม ขอโทษขออภัยพี่น้อง ที่ใส่มือเนาะค่ะเนาะ มันยังแซ่บพี่น้อง หยุมแล้วจ้ะ ทั้งช้อนทั้งมือเนาะ อืม อืม มา หิว ลงจากไร่แล้วก็ นวดลูกค้าค่ะพี่น้อง จดน้ำพี่น้อง แซ่บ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  พี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้อง มื้ออื่นยังรถคือเก่าหรอจ้ะ มื้อนี้กินก่อน เห็นเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บค่ะ สดน้ำเหมือนกันค่ะ น้ำปลาแดกดำๆ เอา จับไปดีเลยค่ะ มันพะโล้เปล่า มันย้ายไปตาหิวแล้ว มันจับค่ะค่ะ ตำซั่ว บักแตง กับ แครอทใส่กันค่ะ กับข้าวปุ้นนะ ยายภาดาหิวเนาะ พี่น้อง น้ำหวานนี่ก่อนพี่น้อง กินแบบอย่างบ่ห่วงสวยยายภาดา ผู้หายผู้หายเติม มันหิวเนาะค่ะเนาะ แซ่บคักพี่น้อง สุดยอดมากพี่น้องจ๋า มา ว้าว สุดยอดมากเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย เผ็ดเนาะ เผ็ดจ้า มะเขือเทศ เนาะ แซ่บโพดโพบักโมบักแตงเนาะค่ะเนาะ แซ่บคักอีหลีจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มา มา คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้อง ชีวิตคนเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ได้กินแนวเจ้าของมัก มันก็มีความสุขแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วงวะบ่พี่น้อง เนาะ กุ้งโตกำลังพอดี หวานๆ สดๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง ต่อ EP 2 นะคะพี่น้องเด้อ EP 1 เนี่ยยังบ่อิ่มค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ภาดาพาแซ่บค่ะ ก็อีกช่องหนึ่งก็ขอฝากให้เด้อจ้าเด้อ เมียฝรั่ง ภาดาเมียฝรั่งโลโซเนาะค่ะเนาะ เผ็ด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  ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณพี่น้องฝั่งลาว ฝั่งไทย ยุโรปเนาะค่ะ ทั่วโลกนะจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณมากมายค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อันสุดท้ายก็รูปกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยายภาดาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย